ยังใหญ่เมื่อไหร่ทำผบมาดืา้อผบมาดื้อนมาดื้อที่ว่าสบายดีทุกคนมาพบกัน,นอีกแล้วนะกับสองสาวบันดงดอกไม้เมื่อนี้สาวบันดงดอกไม้จะพาทานบุษ้มทุกๆคนไป ไปเบิ่งวิธีชีวิตของสนเสาสวนของสาปักสองเนาะ1ิผ้าหลาะไปซมเบิ่งสวนเผ่นสวนมันผ่นอยู่ปักสองแดนหนาวเนาะเอาไปหับส้มพร้อมกันเลยเนาะอานนะทุกคนมือนีเป็นมือหนึ่งอีกที่ว่าพงเฮาได้มาสวนเนาะเป็นส่วนพาค,ควิดูกะหาเวลาว่างในการฮิตเวียกสวยพ่อเมยเนาะพงเฮาเดม่าสวนเขามาสนวามาสนมันเนาะเลยวันนี้เขาจะมาสังเกตสวนมันของพงเฮาเลยเนาะ นี่เนาะนี่เป็นสวนมันของของเขาเองเน,ะนาะหาปลูกแล้วแต่ว่าหญ้าก็ขึ้นเต็มเลย <c oughs> ตอนนี้บ่ทันใหญ่เนาะกำลังปลูกแล้วคือว่ามันก็บพวกท่านเดบง <Wow. S 1> นี่เชนนิงสภานเวดล้อมมีภูผาป,ป่าใหม่เนาะและนี่เป็นบอนจอดรถประจำของพวกเขาเลยเนาะสำหรับเส้นทางนี้เส้นทางนี้นี่รถใหญ่สามารถเข้ามาได้ าสาวความสาุดกสบายแก่พวกเราเนาะเพราะว่าสามารถตัดผ่านหรือว่าสามารถข้าถึงสวนได้นี่เนาะจะมุงตังนมาเนาะ สีหน่วยมีสีหน่วยแล้วทุกคนเนาะตป้นตีมีสีหน่วยนุกมาใครในป่าเนี่ยแบบนี้นี่คือวอนชิบูฮามาทางเนี่ยะเนาะสามารถว้าวนี่ยก็จะเป็น เท่าท่างมวันนี้ฮัโพอมาอื้อโผมาอื้อนอะมาอื้อที่ว่าเปบ,บ,บีกันเขาเก,ก็บมากันโบว์สวงนั้นเนาะลเลยก็เปยมาพอ,อสวงนี้แ๋ยวหัวมันยังซีดีดีวอางในเนาะทำประเิเง